สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสุ่มผลนะครับอืม วันนี้ก็จะมาสุ่มผลนะสุ่มผลกันสุ่มผลกัน สุ่มผลนะครับ สูตรนี้เอาไปใช้ได้นะครับ บอกเลยว่าสูตรนี้ได้ผลโมจิร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ น่าจะได้ผลพาหรือผลโมจิหรือผลโอเปนะฮะ แต่แต่น่าจะ บางคนน่าจะได้โมจิเลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสูตรนี้ ได้โมจิร้อยเปอร์เซ็นต์บางคนอาจจะได้ผลยางเลยนะ ผลยางก็ดีเหมือนกันนะ ผลยางผลยางผลยาง อืมสูตรนี้นี่ได้โมจิร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ได้โมจิร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ อืม ได้โมจิร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ลองเอาไปทำได้ครับ ไปสุ่มผลกันสุ่มผลกัน นี่ก็สุ่มผล อี พี หนึ่งนะครับ สุ่มผลกันนะครับ สุ่มผลกันสุ่มผลกัน สุ่มผลนะครับ ได้โมจิร้อยเปอร์เซ็นต์ บางคนอาจจะได้ดวงดีได้โอปินะครับ ก่อนแรกก็ใช้ทำสูตรก่อนนะครับ ก่อนแรกก็ไปที่กล่องนะครับ ก่อนแรกไปที่กล่อง ดูไว้ก่อนนะครับผมไม่มี ผมไม่มีผลโมจินะไม่มีโมจิเลยไม่มีโมจินะ ก่อนแรกก็ มา มาดูกล่องเราก็หยิบผลอะไรก็ได้มาผลหนึ่งนะครับ ก่อนแรกเราก็ต้องหยิบผลแร่ ขั้นที่สองเราก็หยิบผลกากนะครับ นั่นก็คือผลบอมบอม เราต้องหยิบผลแร่ด้วยนะแล้วเราก็ยิงผลแสงท่าหนึ่งไว้ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มานั่งแล้วเราก็มา ดูชื่อคนอื่นนะครับ นี่ได้โมจิร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เอาไปทำกันดูนะบางคนอาจจะได้ผลน้ำก็ได้นะ อันนี้ผมไม่รู้ผมได้จริงๆอ่ะ มา สุ่มผลกัน ขั้นแรกก็กด ไปที่ตัวมันช้าๆนะครับ กดไปช้าๆทีละช้าๆนะครับ ช้าๆนะอย่ารีบแล้วก็กด นี่ครับได้โมจิครับ โอ้ได้โมจิได้โมจิครับ สูตรนี้ไม่เกลือนะได้โมจิจริงๆ เฮ้ยได้โมจินะได้โมจิเก็บก่อนนะได้โมจิคิดดู เฮ้ยโคตรดีเลยนะครับอืม โมจิจริงๆนะครับได้โมจิ ไม่ได้หลอกนะครับ สูตรนี้ลองเอาไปทำกันได้นะครับอืม สูตรนี้ลองเอาไปทำกันได้แล้วครับอืม จริงๆเราแค่ยิง ยิงธรรมดาไปที่ตรงที่ เก็บ ผลแล้วเราก็หยิบผลแรกออกมาเราก็หยิบผล ผลบอมออกมานะครับ ก็ยิงไปที่ไอ้ชั้นเก็บของนะครับ ยิงไปเลยนะครับพอยิงเสร็จแล้วก็ ไปสู่นะครับมันก็จะได้ผลโมจิเลยนะ ขอแลกผลก่อนนะครับ แลกผลแลกผล แลกผลปีศาจกันนะครับ เอาผลโอเปะลงแล้วก็ผลโมจิผลฟินิกซ์เขามีแล้วนะ โอ้โหมีเกือบทุกผลเลย โอ้โหผลไดมอนด์มีแล้ว ผลปีก แล้วก็ผลน้ำแข็งเอ้า ออกเฉยเลย ลองคนอื่นมานะครับ ขอ ขอลาไปก่อนนะครับแค่นี้แหละ